ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เป็นคลิปต่อจากการแบ่งเซลล์ part หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นการแบ่งเซลล์ part สองนะคะ ในตอนนี้แล้วเราอยู่กันที่การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ โดยรวมแล้วก็คือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเนี่ยเป็นการแบ่งนิวเคลียสเพื่อแบ่งสารพันธุกรรมนะคะ แบ่งขึ้นมาเพื่อใช้สร้างเซลล์ร่างกายหรือ somatic cell นะคะ โดยหน้าตาของเซลล์ใหม่เนี่ยจะเหมือนกับเซลล์เดิมทุกประการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีโนไทป์หรือฟีโนไทป์นะคะ รวมไปถึงสารพันธุกรรมภายในเซลล์ทุกๆอย่างนะคะ ได้แก่โครโมโซมและ ดี เอ็น เอ นะคะ ก็จะมีปริมาณที่เท่าเดิมเหมือนกับเซลล์ต้นแบบทุกประการนะคะ นอกจากนั้นในการแบ่งตัวแบบไมโทซิสนะคะ หนึ่งเซลล์ต้นแบบจะแบ่งออกมาได้สองเซลล์ใหม่ด้วยกันนะคะ แบ่งออกมาได้สองเซลล์ใหม่ แต่ที่เน้นก็คือจำนวนเซลล์เนี่ยเพิ่มจากหนึ่งเป็นสองเซลล์ คือเพิ่มเป็นสองเท่านะคะ แต่สารพันธุกรรมข้างในเนี่ยเหมือนเดิม หรือเราอาจจะเขียนว่าสารพันธุกรรมเนี่ยเคยมีสองชุดนะคะ ก็จะเท่ากับสองชุดเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาต่อกันที่ระยะการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ มาดูว่าระยะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นระยะการแบ่งเซลล์นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราต้องท่องชื่อระยะนะคะ เราต้องท่องชื่อระยะว่าแต่ละระยะมันชื่อว่าอะไรนะคะ โดยจะแบ่งออกทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นระยะย่อยๆเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นห้าระยะด้วยกันนะคะ จะสังเกตว่ามีอยู่ระยะเดียวเท่านั้นนะคะที่มีการเน้นไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะ ก็คือระยะที่หนึ่งนะคะ ในไมโทซิสเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดห้าระยะนะคะ อันแรกก็คือ interphase นะคะ ระยะ interphase interphase เนี่ยนะคะ พูดง่ายๆระยะนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนระยะอื่นๆ เนื่องจากว่ามันเป็นระยะที่ใช้ในการเตรียมความพร้อมนะคะ มันเป็นระยะที่ใช้ในการเตรียมความพร้อมนะคะ เรียกว่าระยะอินเตอร์เฟส ในระยะนี้เนี่ย จากปกติเนี่ย ในเซลล์เราเนี่ยนะคะ ในนิวเคลียสเนี่ย สารพันธุกรรมเนี่ยยังจะไม่ได้เป็นรูปร่างโครโมโซม เป็นปาท่องโก๋แบบนี้นะคะ ในตอนแรกเนี่ย สารพันธุกรรมของเราเนี่ยจะเป็นเส้นใยนะคะ แบบนี้นะคะ นะคะ เส้นใยอันนี้ชื่อว่าเส้นใยโครมาทินนะคะ โดยเส้นใยโครมาทินพวกนี้นะคะ จะเริ่มเตรียมความพร้อมในระยะอินเตอร์เฟสนะคะ เมื่อเตรียมความพร้อมเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมาเริ่มเข้าสู่ระยะการแบ่งเซลล์ ทั้งสี่ระยะที่เหลือนะคะ ซึ่งในสี่ระยะที่เหลือเนี่ยจะเป็นการแบ่งเซลล์ในระยะที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ในระยะแรกที่เราจะมาทำรู้จักก็คือระยะโพเฟสนะคะ ระยะโพเฟส เจ้าระยะโพเฟสเนี่ยก็จะเป็นระยะที่ โครมาทินเนี่ยจากเคยเป็นเส้นใยอย่างนี้นะคะ จากเคยเป็นเส้นใยโครมาทินอย่างนี้นะคะ ก็จะเริ่มขดตัวให้เราเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ คือเริ่ม รัดกันแน่นนะคะ ขดตัวม้วนหากันแน่นนะคะ กลายเป็น โครโมโซมแบบนี้นั่นเองนะคะ ขดตัวแน่นนะคะ เป็นโครโมโซมหรือปาท่องโก๋ที่เราเรียกกันนั่นเอง นะคะ โดยมีจุดตรงกลางเป็นจุดยึดจุดอันนี้ชื่อว่า เซนโทเมียร์นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือระยะที่หนึ่ง คือระยะโพเฟสนะคะ ส่วนระยะต่อมานะคะ เรียกว่าเมตา อ่ะ เพิ่มเติมนะคะ โปแปลว่า เริ่มต้นนะคะ อ่ะ เริ่มต้นนะคะ ในการแบ่งเซลล์ ส่วนเมตาเนี่ย แปลว่า ตรงกลางนะคะ คำนี้มันแปลว่าตรงกลาง ดังนั้นเมตาเฟสเนี่ยก็คือระยะที่ โครโมโซมเนี่ยเริ่มมาเรียงตัวกันอยู่ตรงกลางนะคะ แบบนี้ สักครู่นะคะ ในระยะเมตาเฟสนะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ตรงกลางในที่นี้หมายความว่า เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเซลล์ของเรา อ่า เยื่อนิวเคลียส เยื่อหุ้มนิวเคลียสข้างในเนี่ยก็จะถูก ย่อยสลายออกไปหมดแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราจะเริ่มแบ่งสารพันธุกรรมดังนั้น เราจะสังเกตว่าวงข้างในที่เคยมีเนี่ย ก็จะหายออกไปนะคะ ก็จะหายออกไป ส่วนคำว่าตรงกลางในที่นี้ก็คือ ขั้วเซลล์ตรงนี้นะคะ เราจะมีขั้วเซลล์ สองข้างนี้นะคะ ก็จะเริ่มมีเส้นใยขึ้นมานะคะ ส่วนโครโมโซมของเรานะคะ ก็จะมา เรียงตัวกันอยู่ตรงกลางนะคะ แบบนี้ โครโมโซมมีการเรียงตัวอยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนเจ้าขั้วเซลล์อันนี้เนี่ย ก็จะทำการ เคลื่อนที่นะคะ เพื่อมาคอย ดึงโครโมโซมออกนั่นเอง ขั้วเซลล์ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ระยะนี้เรียกว่าระยะเมตาเฟสนะคะ โดยจะมี เส้นใยนะคะ มาจับ ที่บริเวณ เซนโทรเมียร์นั่นเองนะคะ เส้นใยอันนี้ชื่อว่า เส้นใยสปินเดิลนะคะ หรือ spindle fiber นะคะ หนูจะอ่านเส้นใยสปินเดิลก็ได้นะคะ หรือจะพูดว่า spindle fiber ก็ได้นะคะ อันนี้เรียกว่าระยะเมตาเฟส เมตาเฟสนะคะ จำง่ายๆก็คือเมตาเฟสเนี่ยโครโมโซมเรียงตัวอยู่ตรงกลางนั่นเอง ระยะนี้จะเรียกว่าเมตาเฟสนะคะ อ่าส่วนระยะต่อไป ระยะที่สามนะคะ ระยะนี้ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรเอ่ย แอนนาเฟสนะคะ ระยะแอนนาเฟส แอนนาเฟส จากเมื่อกี้เนี่ยรูปเดิม รูปเดิมของเราเนี่ยเป็นแบบนี้ โครโมโซมเรียงตัวตรงกลางใช่ไหมคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีขั้วเซลล์ ก็มี spindle fiber ใช่ไหมมาดึงอย่างนี้นะคะ มาดึงที่เซนโทรเมียร์อันนี้คือ meta นะคะ meta ต่อมาระยะต่อมาก็คือระยะของ แอนาเฟสนะคะแอนาเฟสก็จะเป็นระยะถัดมาจาก เมตาเฟสนั่นเองโดย โครโมโซมที่อยู่ตรงกลางนะคะก็จะโดนขั้วเซลล์ของเราเนี่ย กับเส้นใย spindle เนี่ย ที่มาเกาะเอาไว้เนี่ยดึงนะคะ ก็จะถูกดึงเอาไว้นะคะ อ่ะ ก็จะถูกดึงเอาไว้นะคะ แบบนี้ เส้นใย spindle ก็จะดึงมันออกมานะคะ ระยะนี้ชื่อว่าระยะ แอนาเฟส นะคะส่วนระยะสุดท้ายก็คือระยะของ เทโลเฟสนะคะระยะเทโลเฟส ระยะเทโลเฟสนะคะซึ่งระยะนี้ก็จะเป็นระยะที่สำคัญก็คือ จากเดิมเนี่ย โครโมโซมของเราเนี่ยถูกแยกออกมาแล้วอย่างในแอนาเฟสเนี่ยจะสังเกตว่าโครโมโซมเนี่ยกลายเป็นอะไรล่ะคะ ในที่นี้มันจะกลายเป็นรูปร่างแบบนี้เราเรียกมันว่า โครมาทิดถูกไหมเพราะว่ามันขาดออกแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นโครโมโซมเนาะ ส่วนเทโลเฟสนะคะระยะสุดท้ายระยะนี้เนี่ย เซลล์เนี่ยก็จะเริ่มคลอดเข้ามานะคะ เนื่องจาก จะทำตัวเองให้เป็นสองเซลล์นะคะก็จะเริ่มมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสเข้ามาจากนั้น จะสังเกตว่าเส้นใย spindle fiber เนี่ย จะหายไปนะคะ แล้วก็จะเหลือ โครมาทิดอย่างละข้างแบบนี้เนาะ แล้วก็จะรอทำการแบ่งไซโตพลาซึมนะคะเพื่อให้แบ่งออกเป็น สองเซลล์นั่นเองอันนี้ชื่อว่าระยะ เทโลเฟสนะคะ ระยะการแบ่งเซลล์ก็จะมีตามนี้นะคะอันนี้ก็จะอยู่ใน ไมโทซิสนะคะ ไมโทซิสแบ่งเพื่อสร้าง เซลล์ ร่างกายนะคะ ซึ่งก็จะมีระยะแค่นี้เมื่อแบ่งถึงเทโลเฟสเสร็จแล้วเนี่ยพอ เซลล์เราเริ่มหมดอายุนะคะก็จะเข้ากลับไปสู่ระยะ อินเตอร์เฟสอีกครั้งเพื่อทำการแบ่งเซลล์นะคะก็จะหมุนวนกันอยู่อย่างนี้นะคะเป็นวัฏจักร แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ ก็จะวนกันไปเรื่อยๆนะคะ เราเลยเรียกตรงนี้ว่าวัฏจักรเซลล์นั่นเองนะคะ จะเรียนบทนี้ให้เข้าใจก็คือต้องไป ท่องและจำความหมายของ ระยะการแบ่งเซลล์นะคะ ทั้งสี่ระยะนี้รวมอีกระยะหนึ่งที่ไม่ได้มาอยู่กับเขานั่นก็คือ อินเตอร์เฟสนั่นเองนะคะ ก็จะมีตามนี้ เนาะ นะคะโดยสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเป็นไมโทซิสเนี่ยก็จะได้ออกมาทั้งหมด กี่เซลล์เอ่ย สองเซลล์นะคะ จะได้ออกมาสองเซลล์หลังจากระยะเทโลเฟสแล้วจะสังเกตว่า ในรูปเนี่ยเซลล์ก็จะเริ่มขาดออกแบบนี้นะคะกลายเป็นเซลล์ที่หนึ่ง และเซลล์ที่สอง ซึ่งเป็นเซลล์ใหม่แต่ว่าหน้าตาเหมือนเดิมทุกประการนะคะ อันนี้ก็คือไมโทซิสนะคะตามนี้เลย ระยะ อินเทอร์เฟส โปรเฟส เมตาเห็นไหมคะอยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็แอนาเฟสนะคะถูกดึงออกให้ขาดออกจากกัน แล้วก็เทโลเฟสนะคะ ก็คือแบ่งออกเป็น สองเซลล์นั่นเองนะคะ ตามนี้นะคะ อันนี้ก็จะจบใน part ของ ไมโทซิสนะคะก็จะมี การแบ่งออก เป็นระยะย่อยๆออกมาทั้งหมดห้าระยะด้วยกันระยะที่หนึ่งก็คือ อินเตอร์เฟส จะสังเกตว่าอินเตอร์เฟสเนี่ยข้างในเป็นยังไงคะ เป็นเส้นใยโครมา ทิน ส่วนโปรเฟสเป็นยังไงระยะที่สอง จะสังเกตว่าโครมาทินกลายเป็นอะไรแล้ว เป็นโครโมโซมนะคะ จะจำลองตัวเองจากโครมาทินก็จะขดรัดแน่นเป็นโครโมโซมเนาะ ส่วนเมตาเฟสก็จะ เรียง ตรงกลางเซลล์ เมื่อเรียงตรงกลางเซลล์เสร็จจะสังเกตว่าเขาจะเข้าแถวเรียงกันนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้รูปของเรานี้ เรียงกันตรงกลางเซลล์แบบนี้แล้วก็จะมีเส้นใยตัวนี้ เส้นใยตัวนี้คือเส้นใยอะไร เส้นใยประๆอันนี้คือเส้นใยเส้นใยอะไรนะ เส้นใย สปินเดิลนะคะ ทำหน้าที่ไว้ดึงโครโมโซมเนาะ นี่เส้นใยพวกนี้นะคะ เนี่ยนะ ส่วนไอ้เจ้า พระอาทิตย์อันนี้คืออะไร พระอาทิตย์อันนี้ที่อยู่ ข้างบนเซลล์นะคะเห็นไหมเนี่ยในแต่ละเซลล์จะมีอยู่ อันนี้ก็คือขั้วเซลล์นะคะเรียกว่าขั้วเซลล์ ส่วนระยะต่อไประยะที่สี่คือระยะอะไรคะ แอนนา แอนนาเฟสนะคะ ระยะแอนนาเฟสคือเป็นยังไงเอ่ย จากเป็นโครโมโซม ตอนนี้เป็นอะไรแล้ว โครโมโซมถูกดึงออก โครโมโซมถูกดึง ขาดออกนะคะ ถูกดึงขาดออกอย่างนี้เราเรียกโครงสร้างนี้ว่าอะไรเนี่ย โครมาทิดใช่ไหม กลายเป็นโครมาทิดเหมือนเดิมนะคะ แบ่งครึ่งกัน จากนั้นระยะสุดท้ายระยะที่ห้าก็คือระยะ เทโลหรือที่โหลนั่นเอง คือที่สุดท้ายเทโลเฟส เทโลเฟสก็คือท้ายนะคะ สุดท้าย แปลว่าสุดท้าย เทโลเฟสหรือที่โหลของเรานั่นเอง เจ้าเทโลเฟสอันนี้จะสังเกตว่าเซลล์เป็นไง เซลล์เริ่มจะมีรอยคอดเข้ามานะคะ ตรงนี้ เพราะว่าเริ่มจะแบ่งเสร็จแล้วนะคะ เซลล์คอดเข้า อ่า เทโลเฟสเซลล์คอดเข้านะคะ อ่า เซลล์คอดเข้าเหมือนมีเอวแบบนี้ และจะสังเกตว่าข้างในเห็นไหมมีวงกลมวงที่สองขึ้นมาแล้ว ปกติในทุกๆอันเนี่ยจะไม่มีวงกลมอันที่สองนะ จะมีแค่ในระยะอินเตอร์เฟสเห็นไหม แล้วพอเข้าระยะโพรเฟสเนี่ย อันนี้ก็จะสลายไป อันนี้เรียกว่าเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ นะคะ เยื่อหุ้มนิวเคลียส เยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ อ่ะ จะสังเกตว่าในเทโลเฟสเนี่ยก็จะสร้างกลับขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ก็จะมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีทั้งหมดห้าระยะด้วยกันนะคะ ในไมโทซิสก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ พอในระยะเทโลเฟสเนี่ย โครโมโซมที่กลับเข้าไปเนี่ยจะสังเกตว่ายังเป็นรูปแบบของโครมาทิดอยู่ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะไปจำลองนะคะ ให้มันกลายเป็นโครโมโซมเหมือนเดิมเนาะ ระยะก็จะมีทั้งหมดตามนี้นะคะ ห้าระยะด้วยกัน อินเทอร์เฟส โพรเฟส เมตาเฟส แอนาเฟส และเทโลเฟสนะคะ จบแล้วไมโทซิสของเรานะคะ ก็จะมีระยะตามนี้เลยนะคะ ที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเขานะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ก็จะจบไว้เท่านี้นะคะ ส่วนไมโอซิสตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ ว่ามันจะต่างกันไงวันนี้ไมโอไมโทซิสไปแล้วเนาะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นตัวนี้นะคะ ไมโอซิส ตามนี้นะคะ ส่วนก่อนจะ จบคลิปนี้นะคะ เราลองมาดูรูปดูนะคะว่า ต่างกันไง อ่ะดูอันแรกนะคะ เพราะว่าข้อสอบก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะคะ แต่ จะไม่ได้ ให้ ระยะมานะคะว่าเป็นระยะอะไร อ่าอย่างในรูปนี้เนี่ย เห็นไหมเขาก็จะอธิบายนะคะ เจ้าอันเนี้ย พวกนี้ก็คือขั้วเซลล์นั่นเองนะคะนี่ นะคะ เป็นขั้วเซลล์นะคะ อ่าส่วนข้างในจะสังเกตว่าข้างในเราเป็นยังไง อันนี้ก็คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ จะสังเกตว่าในระยะนี้ยังมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสอยู่ ยังมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสอยู่นะคะ อ่า แล้วข้างในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเส้นใย เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เจ้าเส้นใยอันนี้เนี่ย คือเส้นใยที่ชื่อว่าเส้นใยเอ่อ โครมาทินนะคะ ถ้ายังเป็นโครมาทินอย่างนี้เนี่ย เราก็จะบอกได้เลยว่ามันคือระยะ อินเตอร์เฟสนะคะ อ่า ซึ่งเยื่อหุ้มนิวเคลียสยังคงอยู่นะคะ อ่า อันนี้แปลว่าเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ นี่นะคะ อ่า ส่วนอันต่อมานะคะ ระยะต่อไป จะสังเกตว่าเป็นยังไงคะ จาก โครมาทินเมื่อกี้นะคะ อ่า แล้วก็มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ จะสังเกตว่าโครมาทินของเราเนี่ยเริ่มเป็นยังไงนะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ จะสังเกตว่า เริ่มเป็นคู่เป็นแท่งอยู่นะคะ อยู่ภายในนิวเคลียสของเรา ซึ่งก็จะเปลี่ยนชื่อ เพราะว่าเปลี่ยนรูปร่างตัวเองไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีจุดตรงกลางนี้นะคะ ที่เป็นจุดยึดเอาไว้นะคะ จุดตรงกลางนี้ชื่อว่า เซนโทรเมียร์นั่นเองนะคะ เซนโทรเมียร์หรือเซนโทรเมียร์นะคะ เรียกอะไรก็ได้ อ่า นะคะ ซึ่งไอ้เจ้าคู่คู่สีชมพูหรือสีม่วงอันนี้ก็คือ โครโมโซมนั่นเองนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนรูปร่างจาก โครมาทินเมื่อกี้นะคะ กลายเป็นโครโมโซมเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นระยะนี้จะสังเกตว่าเส้นใยที่ชื่อว่าเส้นใยสปินเดิลเนี่ย เริ่มถักทอตัวเองขึ้นมาแล้วนะคะ แบบในรูป เริ่มที่จะถักทอตัวเอง ก่อร่างสร้างตัวตัวเองขึ้นมานะคะ ตามนี้เลย ในรูปนี้นะคะ แล้วก็จะเคลื่อนที่ไปที่ขั้วเซลล์นะคะ อ่า เจ้าเส้นใยพวกนี้ก็จะทำหน้าที่ในระดับถัดไปนะคะ อ่า ระยะนี้ก็คือโพรเฟสนั่นเอง ส่วนระยะถัดไปจะสังเกตว่าโครโมโซมเนี่ยมาอยู่ที่กลางเซลล์แบบนี้นะคะ อยู่กลางแบบนี้เนี่ยก็นึกได้เลย ซึ่งเป็นระยะที่เด่นมากนะคะ ระยะนี้นะคะ เน้นๆเลย ระยะนี้มันเด่นมาก คือโครโมโซมจะต้องมาเรียงอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เข้าแถวเอาไว้แค่แถวเดียวนะคะ เพื่อรอให้ spindle fiber ตัวนี้เนี่ยมาจับเขานะคะ ที่ตำแหน่งของเซนโทรเมียร์นั่นเองนะคะ แล้วก็รอดึงในระยะถัดไปนะคะ ซึ่งนั่นก็คือระยะแอนนาเฟสนั่นเองนะคะ ก็จะถูกดึงนะคะ ให้ขาดออกจากกัน อันนี้ spindle fiber เนี่ยจับนะคะ ส่วนในระยะแอนนาเฟสเนี่ยก็คือดึงนะคะ ดึงให้ขาดออกนะคะ เรียกว่าแอนนาเฟสนั่นเอง จะสังเกตว่าในแอนนาเฟสเนี่ยจากโครโมโซมกลายเป็นอะไรล่ะคะ โครมาทิด ส่วนอันเนี้ยยังเรียกว่าโครโมโซมอยู่เนาะนะคะ เมื่อดึงขาดออกแล้ว spindle fiber ดึงขาดออกแล้วก็จะมาเป็นระยะที่เซลล์มีเอวนะคะ ระยะนี้ชื่อว่าระยะเทโลเฟสนั่นเองนะคะ เทโลเฟสหรือที่โลสุดท้ายนะคะ ในเทโลเฟสเนี่ยก็คือจากหนึ่งเซลล์ที่แบ่งเริ่มต้นเนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นสองเซลล์ใหม่นั่นเองนะคะ จะสังเกตว่าเซลล์เนี่ยก็จะคลอดกิ่วนะคะ เพื่อรอแบ่งออกนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเซลล์ใหม่สองเซลล์แบบนี้นะคะ อยู่ข้างใน ที่รอคลอดก็คือรอให้ตัวเองเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือเทโลเฟสนะคะ เขาก็จะแบ่งเซลล์เขาออก จากนั้นเมื่อแบ่งเซลล์ออกแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าข้างในเนี่ยก็จะเริ่มสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสกลับเพื่อให้สารพันธุกรรมเนี่ยกลับไปอยู่ในนิวเคลียสตามเดิมนะคะ จากนั้นก็แบ่งไซโทพลาซึมให้เรียบร้อยก็จะเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการในการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนั่นเองนะคะ ซึ่งสารพันธุกรรมเมื่อแบ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาเหมือนเซลล์เดิมทุกประการนั่นเองนะคะ อันนี้เราเรียกว่าไมโทซิสนั่นก็คือ สอง เอ็น เท่ากับ สอง เอ็น นะคะ นั่นก็คือไมโทซิสนะคะนะตามนี้เลยวันนี้เราก็จะจบไว้เท่านี้นะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าของเราก็จะเป็นไมโอซิสนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ